แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมาย
เมียด้วย
แปลงแรกครับ ทางขึ้นมาไม่มีครับ ขึ้นทางตรงเฉียงขึ้นอย่างเดียวครับ หาทางขึ้น ทางป่าพังอันนี้ขึ้นมาเอาครับ
พังอันนี้พังอะไรวะพังอันนี้
พังต้นไม้ขึ้นมาครับอาจารย์
เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับเหนื่อย
โอ้แล้วเราจะลงไง
ทางลงนะครับ เหวล้วนๆนี่ครับทางลง
ชันนะ
กิ้งลง
เป็นไงเหนื่อยไหมคุณ
โอ้เหนื่อยมากเลยครับอาจารย์
เออ
ลำบากลำบากครับต้องลองครับต้องลอง
เออ
ความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือคนเป็นคนยอมปะปนด้วยชั่วดีในศักดิ์ศรีมีทั้งจนและร่ำรวยมีความรักเป็นเรื่องราวอันสดสวยความผิดหวังเป็นแค่เรื่องธรรมดา ฟ้าเบื้องบนน้ำเบื้องล่างดินขวางหน้าข้ามไปเถิดไขว่คว้าความใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือ แม้ในข้างคืนเดือนดาวอันมืดมิดยังมีสิทธิ์คิดฝันอันเฉิดฉายดุจแสงเทียนนำทางสว่างไกลดุจหิ่งห้อยพลางพลายในค่ำคืนยืนเดียวได้ในความกลัวหลอกตัวเองเท่ากับเล็งลัดไปสู่ความล้มเหลวยังมิทันได้ลงมือทำดีแล้วกลับถูกเปลวไฟความกลัวเผาตัวโตโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะละมันให้อยู่มือแผ่นฟ้ากว้างเขาสูงใหญ่ยังเคยข้ามฝันงดงามถามหน่อยเคยข้ามไหม ไปยังฝั่งที่ต่างฝันอันแสนไกลแต่สุดท้ายก็ได้ฝันนั้นมาคลองลองดูเลยเกิดมาเป็นคนล่าฝันมีรางวัลฝันใฝ่ให้ใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตา คล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่มือ โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่มือ ความฝัน is dreaming แม่นบ่ แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมาย พาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง ลองดูเลยเกิดมาเป็นคนล่าฝันมีรางวัลฝันใฝ่ให้ใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสังกะตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่มือ โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่มือ
เป็นยังไงวันนี้
สบายค่ะอาจารย์
สู้
ชิลมาก
เหรอ ห้อยโหนโยนตัวไปรอบนี้ อ่ะบรรยายหน่อยหนึ่ง
ตอนนี้เรากำลัง
กำลัง
เดินทางไปจุดที่2นะคะ
อีกไกลไหม
เดินมา35 นาทีแล้วเรายังไม่รู้เลยว่า จุดหมายเราอยู่ตรงไหน
ไม่รู้ชะตากรรมเลย
และคาดว่าจะเดินอีกกี่นาที
คาดว่าจะเดินอีกประมาณเท่ากันค่ะกว่าจะถึง แล้วก็ทางก็ชันขึ้นเรื่อยๆค่ะ
แล้วก็ยังไม่รู้
เหนื่อยค่ะ
ค่ะตอนนี้ค่ะ
เวลา
6 โมง 6 โมงตรงพอดีค่ะ
เราอยู่ที่ไหน
เราอยู่ป่า
ระยะทางเท่าไหร่
2 กิโลเมตรค่ะ2 กิโลเมตร
มืดแล้วนะครับตอนนี้
มืดแล้วมืดแล้วค่ะมืดแล้ว
ต้องใช้ไฟฉายข้างล่างเป็นเหวเห็นไฟลิบๆนั่นก็คือเหว ลึกประมาณสัก20 เมตร ก็สู้ๆ
ปีกยังบินตายังจ้องมองทาง บนถ นนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ หนุ่มพเนจรกระเป๋าเดินทางมุ่งไปเถิดสุดขอบฟ้าลางลาง โลกไม่ร้างเพราะชีวิตเจ้าอย่างเดิน บิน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 ไป บินไปบินไปเหมือนใจนี้ เสียงดนตรีบรรเลงเหมือนใจดิน แม้จะเจ็บปวดช้ำน้ำตาริน ปีกยังบินตายังจ้องมองทาง บนถนนนทางซุปเปอร์ไฮเวย์หนุ่มพเนจรกระเป๋าเดินทางมุ่งไปเถิดสุดขอบฟ้าลางลาง โลกไม่ร้างเพราะชีวิตเจ้ายังเดิน โลกไม่ร้างเพราะชีวิตเจ้ายังเดิน เสียงรถไฟกับเสียงใจที่สั่นตามเสียง คนเต็มคันเต็มตู้รถไฟรวมทั้งเขา แสวงหาหนทางอยากไปไปไปให้ถึง ผเชิญโชคผจญภัยตามทางรถไฟไปส่ง เพราะยังเป็นหนุ่มจะงอมืองอขารอคอยทนไม่ไหว จึงต้องไปเป็นหนุ่มนักแสวงหาทางให้ได้ดี
วันที่2ของกลุ่มป่าไม้
สบายสบาย
16:14 นาทีแล้วภารกิจป่าไม้ของเราก็เสร็จสิ้นลงไป7แปลง เดี๋ยวต่อไปเราจะรอดูกลุ่มความหลากหลายว่าจะมาถึงกันสักกี่โมง
อาจารย์นิพนธ์ ไปกลุ่มสำรวจดิน2วันแล้ว สภาพเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
สภาพก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ รองเท้าพังไปแล้วนะครับ แค่วันที่2พรุ่งนี้ยังไม่รู้ว่าจะใส่อะไรเลย
เหนื่อยไหม
โอ้ยนะครับไม่ต้องถามเลยครับลังท้ายทุกช็อตเลยครับ
แล้วพี่ปุ๊ธวัชชัยเป็นยังไงบ้างครับ ไปที่ไหนมาบ้าง
วันนี้ไปขึ้นภู ยอดประมาณ 1,000 1,200 เมตร
จากระดับน้ำทะเลปานกลาง
น้ำทะเล
มีสัญญาณโทรศัพท์ไหม
มีสัญญาณโทรศัพท์ โทรศัพท์เต็มเลย
โทรหาผู้สาวนะครับ
ไม่
คนที่นี่นะคะ รู้สึกว่ามีความสุขมากแล้วก็ขอขอบคุณแม่ครัวด้วยค่ะ ที่ทำกับข้าวให้เรากินทุกวันเลย แล้วก็ห่อข้าวให้เราไปกินในป่า ค่ะ โอกาสนี้นะคะ เราก็จะขอมอบของที่ระลึกให้นะคะ
และ
<laughs>